มายแอนนัท
โว้ชายเกิล
อะไรหรอบันนี่
มีอะไรจะมาบอกแหละ
เฮ้อมีอะไรจะมาบอกฉันเหรอ
โอ้ยวันนี้นะครับโอ้ยเรามี Trevor OC ตัวใหม่ที่เป็นร่างผู้หญิงมาเต็มไปหมดเลย
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
ใช่แล้วโอ้ยอยากรู้เลยละสิว่าตัวผู้หญิงแต่ละตัวเนี่ยเป็นลักษณะยังไงบ้าง
อยากรู้ดิ
โอ้ยก่อนอื่นเลยนะครับทุกคนอย่าลืมกดไลค์กันเข้ามาก่อนเลยครับใครที่ใจดีเนี่ยโอ้ยถ้ากดไลค์กด subscribe แล้วเราก็ให้ไปดูกันเลยดีกว่า
ไปดูไปดูไปดูฉันกดแล้วนะบันนี่
อุ้ยบันนี่เป็นผู้หญิงอยากเห็นเปล่าบันนี่นะคะ
เอ้ยอยากเห็น
บันนี่ค่ะ
อยากเห็นบันนี่ใส่กระโปรงอ่ะ
ว้าว โอ้ยโอเคนะครับชายเกิลตอนนี้เรามีตัวละครที่เป็นตัวผู้หญิงเนี่ยทั้งหมดห้าตัวด้วยกันนะครับเริ่มแรกจากอยากเห็นตัวอะไรเอ่ย
เริ่มแรกเหรอ Trevor Henderson OC ใช่ไหมบันนี่
ใช่แล้วครับผม
อืมฉันก็อยากเห็น cartoon mouse ก่อนเลย
ว้าว cartoon mouse เนี่ยอืมชายเกิลคิดไม่ผิดหรอกนี่เดี๋ยวฉันจะเอา cartoon mouse ออกมานะครับ
โอ้ยเธอไปเจอตัวผู้หญิงมาจากไหนเนี่ยบันนี่
นี่ cartoon mouse ผู้หญิงดูสิโอ้ยใส่กระโปรงสามเหลี่ยมลายหัวใจด้วย
โอ้ยใส่กระโปรงด้วย โอ้ยเป็นลายหัวใจเลยเหรอ
ใช่โอ้ย
โห
เอว่าแต่ cartoon mouse ผู้หญิงนี่มัน ดูเวลาเดินนี่โอ้ยกระโปรงบานเชีย
<laughs> กระโปรงบานแฉ่ง
ใช่กระโปรงบานแฉ่งโอ้ยเดินหนีเดินหนีแล้วถ้ามันเป็นร่างเป็นร่าง
<laughs> โห
killer ล่ะจะเป็นยังไงชายเกิล
เฮ้ยนั่นสิฉันก็อยากรู้เหมือนกันอุ้ย
โว้ วร่าง killer กระโปรงบาน
<laughs>
เราจะย้อมสี cartoon mouse ให้เป็นสีชมพูดีไหม
เฮ้ยก็ดีสิโอ้ย
จะได้รู้ว่าแบบลักษณะมันแตกต่างกันยังไงอะ
จะได้เพิ่มความเป็นผู้หญิงให้มันอีก
ใช่โอ้โหได้เลยงั้นเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะสีชมพูใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ผู้หญิงต้องคู่กับชมพูว่าแต่ใครบอกว่าให้คู่สีชมพูเนี่ย <laughs> โอ้ยนี่ไงสีชมพูมาแล้วนะครับ
<laughs> อุ้ย น่ารักเลยอะหุยบันนี่เธอก็เป็นสีชมพูเหมือนกันนี่นาหรือเธอเป็นผู้หญิงเนี่ยบันนี่
อะไร วาย บันนี่เป็นผู้หญิงนะคะ ชายก็เธอนี่ก็อะไรเนี่ย
<laughs> เอา
ฉันอยู่ดีๆก็จะให้ฉันเป็นผู้หญิงตลอด
เฮ้ย
ตอนนี้ cartoon mouse กับ cartoon mouse ผู้หญิงเนี่ยมาเป็นคู่กันเลยอุ้ยเขาเป็นแฟนกันหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ยฉันว่าแน่เลยอะบันนี่
โอ้ยยืนใกล้ๆยืนใกล้ๆจับมือด้วยจับมือ นี่โอ้ยควงแขนด้วยวายน่ารักโรแมนติกเลย
โอ้ย เฮ้ย โอ้โหว่าแต่ทำไมดูการ์ตูนเมาส์ผู้หญิงดูเหมือนจะตัวใหญ่กว่านิดนึงอะ
ใช่หูยตัวใหญ่กว่าหน่อยนึงจริงด้วย เอ๊ะมันตัวใหญ่กว่าจริงหรือเปล่าขนาดมันเท่ากันเปล่าชายเกิล
วิฉันว่ามันน่าจะเท่ากันนะแต่ทำไมมันดูเหมือนจะตัวใหญ่กว่าเลยหรือว่าผู้หญิงแกร่งกว่าเนี่ยบันนี่ดูดิ
เฮ้ยตัวผู้หญิงอาจจะแกร่งกว่าก็ได้ใครจะไปรู้แต่ว่าคลิปนี้เราไม่ได้เอามันมาสู้กันนะครับถ้าอยากรู้ว่ามันตัวไหนแกร่งกว่าเนี่ยเราไปดูคลิปถัดไปกันดีกว่าว่าแต่ทำไมหน้าตามันดูไม่มีความสุขเลยอ่ะ
ฉันว่ามันต้องงอนกันอยู่แน่เลยอะบันนี่ดูสิ
นั่นนะดีโอ้ให้ตายเถอะงั้นเดี๋ยวเราไปดูเทรเวอร์ตัวถัดไปกันดีกว่าว่าตัวผู้หญิงจะเป็นตัวไหนกันว่าแต่ตัวต่อไปจะเอาตัวไหนมาดูเอ่ย
เธอ ตัวต่อไปเหรอ นี่นี่นี่ฉันรู้แล้วฉันอยากดู
ฮะ หึ
The Imposter
หึฮะ โอ้อามังอัดอะนะ
ไป ใช่ใช่ใช่
โอ้โหให้ตายเถอะชายก็อยากดูตัวอะไรที่มันแบบแปลกๆตลอดเลย นี่ Among Us ผู้หญิง The Imposter ผู้หญิงโอ้ยดูกระโปรงดิโอ้โหบานแช่งใช่
นี่มันชุดอวกาศทำเป็นกระโปรงให้ผู้หญิงด้วยเหรอเนี่ย
เอ้ยนั่นนะสิอุ้ยว่าแต่
เฮ้ย
ดูสิลักษณะมันแตกต่างจากตัวผู้ชายยังไงเนี่ยอุ้ยก็ไม่ได้ต่างกันมากนะ
โอ้ ใช่แต่มีแค่ชุดที่เป็นกระโปรงเฉยๆบันนี่ดูสิ
ใช่นี่เอาตัวผู้ชายมาเทียบเลยแง่ไงล่ะโอ้ยผู้หญิงกับผู้ชาย
เอ้ย
น่ารักจริงๆเลย
ใช่เหมาะกับเป็นคู่กันเฮ้ยฉันว่ามันคงจะเข้าใกล้วันวาเลนไทน์แล้วหรือเปล่า
โอ้ยใช่จริงด้วยชายเกิลใกล้วาเลนไทน์แล้วโอ้ยเดี๋ยวนี้อมังอัดหาคู่กันเลยนั่นเนี่ยออกเดทกันปะเนี่ยนานไงสีชมพูเลย
เอ้ยมันเลยออกมาคู่กันเลยอะ เว้ ย
<laughs> ฮ่าหวานแหววเลยใกล้วาเลนไทน์เนี่ยโอ้ยเขามีคู่กันไปหมดเลยแล้วบันนี่ไม่มีคู่เลยชายเกิลใจมาเป็นคู่บันนี่เปล่า
นี่ เอ้ยเธอขอฉันเป็นคู่เหรอ
อุ้ย อุ้ยอุ้ยไม่เนื้อมีไหมเนื้อคู่อะที่อยู่ในตู้เย็นอะบันนี่จะกิน
เฮ้ย ไม่มีมีแต่เนื้อขี้อ่ะไม่นี่
อีเบลล่า
เออ
โอ้ยว่าแต่มาเป็นคู่อย่างนี้เนี่ยดูลักษณะแตกต่างก็ไม่ได้แตกต่างกันมากนะชายเกิล
ใช่ มันแค่ใส่กระโปรงไงมันนี่
อ๋อ
มันเป็นชุดนักบินกระโปรง
ชุดนักบินกระโปรงแต่จริงๆแล้วมันเป็นผู้ชาย
เฮ้ย เออหรือว่าตัว impostor ข้างในนี้เป็นผู้ชายแต่ใส่ชุดกระโปรงของผู้หญิง
โอ้ย อุ้ยใครจะไปรู้กันล่ะอืมแต่ว่าดูเลือดเนี่ยเท่ากันเลยนะครับสองตัวเนี่ยหกพันหกร้อยหกสิบเท่ากันเราไม่รู้นะครับว่าตัวไหนแกร่งกว่ากันนะครับคลิปต่อสู้ระหว่างผู้ชายผู้หญิงเนี่ยเอาไว้เป็นคลิปหน้ากันดีกว่าคลิปนี้มาดูรีวิวกันเฉยๆงั้นเดี๋ยวเราไปดูคู่ต่อไปกันเลยดีกว่านะครับตัวต่อไปนะครับขาดไม่ได้เลยในเมื่ออมังอัดมาแล้วนะครับนี่เลยครับ
หกพันหกร้อยหกสิบ โอเคเลย
ต้องเป็นตัวนี้ครับ Banana Eater นี่โอ้ยกระโปรงสามเหลี่ยมอย่างกับจรวดเลย
เว้ย กระโปรงบานหูย
โอ้ให้ตายเถอะไม่กระโปรงบานใช้เข้ามาดูดิทำไมมันบานแบบเหลี่ยมๆอย่างเงี้ย
เอ้าเฮ้ย
แหมกระโปรงกุด สงสัยกระโปรงเข้าวินนะครับอืม
เฮ้ยติดตูดอยู่เหรอ
เฮ้ยใช้ก็ติดอะไรนะ
ติดก้น
อ๋อติดก้นให้ตายเถอะโอ้ยเราต้องเอาตัวผู้ชายออกมาเทียบกันไหมเนี่ย
อุ้ยเอาออกมาเทียบสิ
นี่เลยนะครับตัวผู้ชายน่ะยืนแล้วครับตัวเองจ๋อนี่ตัวเอง
ว่าไงจ๊ะ
สนใจฉันหน่อยดิ
โอ๊ยไม่อะไม่อะ
โอ้ยนี่ก็ใกล้วันวาเลนไทน์แล้วตัวเองจะงอนไปถึงไหนเนี่ย
หายงอนก็ได้เอาดอกไม้มาให้ฉันสิ
เอ๊ะทำไมหายงอนไวจัง หายงอนไวจัง
โอ้ย
หายงอนไวจังนี่เอาลิ้นตวัดหน้าเลย
ไม่หายงอนและโกรธและโกรธและ
โอ้ยนี่ Banana Eater ตัวผู้มีเอ๊ะตัวผู้ตัวผู้ชายมีช็อกโกแลตมาให้ด้วยนะ
โอ้ยถ้ามีช็อกโกแลตมาให้ฉันก็หายงอนก็ได้
หายงอนจริงๆหรอ
อืม
หายงอนนะคะ
<laughs>
<laughs> เล่นอะไรกันเนี่ย ให้ตายแต่โอ้ยเรามาดูลักษณะ
โอ้ยเมื่อกี้ Banana Eater คุยกันเหรอบันนี่
ใช่ไม่เราคุยกันเองนี่แหละ นี่เรามาดูลักษณะภายนอกของมันดีกว่าโอ้ยลักษณะก็ไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับแค่ผู้ชายมีโคนกล้วยนะครับและผู้หญิงก็มีกระโปรง โอ้ยน่ารักจริงๆเชียวเฮ้ยว่าแต่
หุยบันนี่ว่าแต่กระโปรงของ
อะไร
Banana Eater ไม่เหมือนตัวอื่นเลยนะอันเนี้ยใส่กระโปรงสุ่มเลยอะแต่ตัวอื่นใส่กระโปรงแบบบานเล็กๆก็ดูสิ
ทำไมครับ โอ้โห กระพงโอ้ยลูกตาหายเลยพอย้อมสีปุ๊บโอ้ยตายเถอะดูแบบ <laughs> เหมือนเดิมดีกว่านะชายเกิลนะจริงๆจับคู่ให้มันเลยครับตอนนี้เขามีคู่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่คือหัวจรวด Banana Eater นั่นเอง
เฮ้ยใช่ที่ไหนกันเล่า
<laughs> เอว่าแต่เราไปดูคู่ต่อไปกันเลยดีกว่าเอ๊ะยัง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 เลือด ห้าพันหกร้อย เท่ากันนะครับตอนนี้สรีระภายนอกก็ไม่ได้แตกต่างกันมากงั้นเราไปดูคู่ต่อไปกันเลยโอ้ยตอนนี้นะครับเราเหลือตัวสุดท้ายแล้วนะครับที่เป็น Trevor Henderson OC ตัวใหม่นะครับซึ่งบ้านเนี่ยยังไม่มีตัวผู้หญิงเข้ามานะครับ
ตัวสุดท้ายเหรอก็ต้องเป็นอะไรอะ
โอเค เป็นฮัชไงชายเกิล
เฮ้ย
นี่นี่มาแล้วโอ้ยดูกระโปรงบานเยอะ
เว้ ยฮัช คุยกระโปรงเปิดอะบันนี
โอ้ยตาย่เลยโอ้ยกระโปรงเปิดชายเกิลเอมองไม่เห็นอะไรเลยนี่
เฮ้ยแล้วเธอแอบไปส่องฮัททำไมเล่าใต้กระโปรงเนี่ย
ฮัทบอก อ๋อ ฮัทบอกเนี่ย ดูดูเดินเฉิดฉายเดินเฉิดฉาย
เดินกระโปรงเปิดหมดแล้วนั่นน่ะ
เดินกันเปิดเปิดนี่จะไปควงหนุ่มบานาน่า
โห
นี่โอ้ยนี่ก็แฟนฉันนะครับคนนี้ก็แฟนคนนี้ก็แฟนคนนี้ก็แฟนโย กลับที่เดิมไปฮัทกลับที่เดิมเลยเชิญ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 
คนอื่นเขามีคู่หมดแล้วฮัชรอคู่ตัวเองก่อนนะ
กลับที่เดิม อืม ใช่อืมงั้นเดี๋ยวเราเอาคู่ของฮัทออกมาดูดีกว่านะครับว่าฮัทตัวผู้ชายเนี่ยลักษณะยังไงครับนี่มาแล้วนะครับฮัทผู้ชายโอ้ยก็ไม่ต่างกันนะชายเกิล
ใช่แค่ใส่กระโปรงไง
ใช่เลือดก็เท่ากันเหมือนเดิมนะครับอือหื
โอ้โห
อโอ้แต่กระโปรงยาวมากเลย
เฮ้ยกระโปรงเปิดด้วยอะบันนี่
ใช่ชายเกิลให้ตายเถอะแล้วถ้าเราย้อมสีชมพูมันจะเป็นยังไงเนาะ
มันก็จะเป็นฮัชผู้หญิงหวานแหววเลยแหละ
โอ้ยน่ารักคิ้วๆเชียว
โอ้โห
โอ้ยจับคู่กันเลยนี่ควงแขนไปควงแขน
ควงแขนควงแขนโอ้โห่
นี โอ้ยน่ารักมาก
พร้อมกันไปออกงานแล้วนะเนี่ย
ใช่โอ้ยเนี่ยบรรดา Trevor Henderson OC เหล่านี้นะก็พร้อมที่จะไปออกงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วโอ้โหให้ตายเถอะ
โอ้โห ควงคู่กันหมดเลยอะบันนี่ดูด
ใชิ่โอ้ยน่ารักมากเลยนะครับไหนเราลองมาไล่ดูกันตั้งแต่แรกครับโอ้โห Banana Eater นะครับตัวผู้หญิงกระโปรงบานอย่างกับคนท้องเชียว
เฮ้ยมันเป็นชุดเต้นรำน่ะบันนี่เธอไม่เคยเห็นหรอกระโปรงบานๆอย่างเงี้ย
อ๋อโอเค โอ้ยมิกกี้เมาส์เอ๊ะไม่ใช่ การ์ตูนเมาส์ก็น่ารักดีนะครับคู่นี้นะครับดูคิ้วๆเหมือนตัวผู้หญิงจะตัวใหญ่กว่าการ์ตูนเมาส์หน่อยนึงหรือเปล่า
อืมก็อาจจะเป็นไปได้นะ
หรือว่ามันเป็นเพราะมุมมอง
เอ๊ะหรือเป็นมุมกล้อง
เอ๊ตัวผู้หญิงใหญ่กว่าจริงด้วยนะครับนิดนึง
อืม
โหยส่วนตัวต่อมานะครับนั่นก็คือตัว Imposter นะครับอันนี้ก็ไม่ได้แตกต่างอันนี้กระโปรงก็สูงไปหน่อยนึกถึงสมัยเรียนมัธยมที่แบบใส่กระโปรงสูงๆกันนะ
โอ้ สมัยเรียนมัธยมตอนนี้เธออยู่ชั้นอะไรอะบันนี่
อยู่ชั้นอนุบาลหมีน้อย
โอ้โหเธอย้อนกลับไปเหรอ
ใช่สมัยมัธยมอยู่ชั้นหนึ่งตอนนี้ก็อยู่ชั้นสี่
อืม
โอ้ยตัวสุดท้ายครับตัวฮัทครับโอ้ยกระโปรงบานไปหน่อยอันนี้แต่ว่าดูแล้วเขาน่าจะใส่อืมอ๋อเป็น costume ของเขานะครับ
ใช่
นี่เราก็ทำอะไรไม่ได้
นี่ตัวเอง กระโปรงบานอะลมเปิดลมพัดกระโปรงเปิด
นี่เจ้าฮัทผู้ชายช่วยหาอะไรมาปิดให้ฮัทผู้หญิงหน่อยดิ
เออกระโปรงมันเปิดอยู่แล้วก็เมื่อเช้าบอกเธอแล้วว่าอย่าใส่กระโปรงบาน <laughs> อะไรกันเนี่ย
อุ้ยทะเลาะกันเองอีก
โอ้ยให้ตายเดี๋ยวเป็นไงบ้างครับทุกคนกับเรา Trevor Henderson ตัวผู้หญิงนะครับตื่นเต้นกันเลยทีเดียวใช่ไหม
ทุกคนชอบคู่ไหนกันบ้าง
ใช่ใครชอบคู่ไหนนะครับคอมเมนต์กันมาบอกด้วยครับหูยต้อนรับวันวาเลนไทน์ที่จะถึงจริงๆเลย
โอ้ยชายเก้าชอบคู่นี้เลยชอบคู่ Banana Eater ที่สุดเลยอะ
โอ้โห บันนี่ชอบตัวมิกกี้เมาส์เอไม่ใช่การ์ตูนเมาส์นะครับ
การ์ตูนเมา ส์
ส่วนทุกคนชอบตัวไหนอย่าลืมโหวตกันมาเลยนะครับคู่ที่หนึ่ง Banana Eater คู่ที่สอง cartoon mouse คู่ที่สาม The Imposter และคู่ที่สี่ Hush Parkment นะครับอ๋อไม่ใช่ ชอบตัวไหนคอมเมนต์กันมาบอกด้วยนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับวันนี้นะครับบันนี่กับชายเกิลขอตัวลาไปก่อนใครที่ดูถึงตรงนี้แล้วยังไม่กดไลค์นะครับใจร้ายกับบันนี่ชายเกิลมากเลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันเข้ามานะครับใครใจดีกดไลค์กันเข้ามาเยอะๆให้ถึง หนึ่งพันห้าร้อย ไลค์ไปเลย
เย
เย้สำห้รับวันนี้บันนี่กับชายเกิลขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าเราจะเอา Trevor Henderson OC ผู้ชายกับผู้หญิงเนี่ยมาสู้กันดูซิว่าตัวไหนจะเป็นตัวที่แข็งแกร่งที่สุดนะครับ
ถ้างั้นตอนนี้ชายก็ว่าเราให้เจ้า Trevor Henderson OC ผู้ชายผู้หญิงเนี่ยไปเดทกันก่อนไหมบันนี่
โอเคนะครับปล่อยให้เขาไปเดทกันก่อนดีกว่าวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย
บายบาย
ชายก็ไปเดทกับฉันเปล่า
ว้ายเธอขอฉันเหรอเอ้ย
ว้ายเขินจัง